อันนี้อะไรอะรางวัล login พิเศษ พิเศษอัปเดตแพ็กการ์ดตัวละคร เฮ้ย อัพพิเศษอัปเดตตัวละครหมายถึงตัวละครใหม่ เฮ้ย ไม่จริงใช่ไหม เฮ้ยควีนอิซาเบลล่าสีเลือด โอ้โหเชี่ยตัวใหม่ โด ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย เฮ้ย นี่เหรอ โอ้โห เปิด แพ็กการ์ดอัปเดตครับคุณผู้ชมควีนอิซาเบลล่าสีเลือดเจ็ดโด โอ้ยไม่เคยเห็นเลย เฮ้ย จริงปะเนี่ย โอ้โห อยากได้มานานแล้วครับคุณผู้ชม เฮ้ย ไม่เป็นไรครับผมผิดหวังกับตัวละคร ธรรมดาครับ แต่ว่าจี้ผมบอกได้เลยว่าเกมนี้นะครับ บอก top คือ top นะ top ตั๋ว สุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิต S บวกผมบอกได้เลยว่าคุณเตรียมตัว แน่นอนหมวกมาแน่หมวกมา ในหัวผมเห็นหมวกนะหมวกหรือไม่ก็พวกแบบว่าแปนอะไรเงี้ยแปนเนรเทศอะไรเงี้ย เป็นเวอร์ชัน dark ด้วยผมคิดอะ ในลูกอมดาวแม่งขายแค่10,000 กว่าบาทเอง อ่ะแพ็กเดียวไม่พอผมบอกได้เลยว่าแพ็กเดียวคือไอแพ็กแรกอาจจะ bug อยู่หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพิเศษอัปเดตพิเศษอัปเดตคือ patch ล่าสุด patch อะไรครับ patch ระเบิดต้องเป็นตัวละครที่เป็นระเบิด อะไรครับไปดูกันครับระเบิดระเบ้อแน่นอนผมบอกได้เลยว่าแพ็กนี้ ห้ามพลาดนะครับสำหรับทุกคน ที่เข้ามาเล่นเกมนี้เนาะดูไว้ครับนี่คือรางวัลที่ดีที่สุด สำหรับผู้เล่นที่เข้ามาเล่น ในเกมนี้ในการอัปเดตของซีซั่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้น่าเล่นปังปังปัง เผื่อใครยังไม่รู้นะว่าเกมนี้นะครับ จริงๆแล้วเราสามารถ เอาตัวละคร S บวกที่ซ้ำกันนะครับไปเจาะรูนะครับแล้วก็สามารถนะครับ อัพ EP ของตัวละครที่มีชื่อนะครับเป็นตัวละครเดียวกันนะครับ คือสามารถเพิ่ม EXP บวก 2 เท่าได้นะครับผมแล้วก็สามารถถ้าตัวละครของคุณนะครับเต็ม 30 แล้วคุณสามารถเจาะรูนะครับเจาะรูตัวละครได้นะครับเป็นรูสวยๆครับ ใช่ครับ
มันคือเกมอะไรอะพี่
โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ แหมเรียกได้ว่า เป็น เทศกาลที่ยาวนานนะครับ วันนี้มีจี้เครื่องรางใหม่มานะครับเป็นจี้เครื่องรางซับตัวละครใหม่นั่นเองนะครับ ก็ เท่าที่ดูน่าจะเป็น อะไรที่น่าเบื่อเช่นเดิมนะครับ แม่งเอาไอ้จี้นี่มาอีกแล้วอะ เอามาให้ผมปวดใจครั้งที่แล้วแม่ง ได้ไปแบบไม่เต็มใจด้วยนะ แล้วเหมือนว่าจะให้แลกกับตัว ฮะ ให้แลกกับการ์ดด้วยเหรอ คือยังไงอะเอาการ์ดไอ้นี่ไปแลกเหรอ การ์ด11 ปีไปแลกเหรอ แล้วทำไมไม่เอาจี้อื่นมาวะ โอเคก่อนอื่นเราไปดูจี้ใหม่กันก่อนนะครับ โอ้ ไม้กายสิทธิ์ด้วยว่ะ มาเรามาดูกันที่ Dark Super ระเบิดตามใจชอบครับ ทุกครั้ง ที่ทอยนะครับเป็นโล่เนาะโล่ซุปเปอร์โล่ซุปเปอร์ยิงระเบิดแล้วก็ ยกเว้นค่าผ่านทางเหรอโอ้ค่อนข้างน่าสนใจนะ โล่ซุปเปอร์ยิงระเบิดแล้วก็ ยกเว้นค่าผ่านทาง น่าสนใจครับ เปอร์เซ็นต์50เนาะก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะอันนี้น่าสนใจนะ มีซูเปอร์โล่ครับแล้วก็มีด่านตรวจ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ มีขโมยการ์ดด้วยเหรอเฮ้ย อันนี้ ใช้ได้อยู่นะครับไอ้ตำรวจพิทักษ์อะไรเนี่ย แต่ว่า ไอ้จี้ Dark สายลุงนี่มันคืออะไรมันแลกได้ใช่ไหม หรือว่าแลกไม่ได้ ดูเหมือนว่าจะแลกไม่ได้ด้วยครับคุณผู้ชม ให้ซื้ออย่างเดียวเหรอใช่ไหม มาทรงนี้ให้ซื้ออย่างเดียวแน่นอนครับ เรียบร้อยครับผม โหไม่มีให้แลก Dark ด้วยนะครับ ซื้ออย่างเดียวนะครับถ้าเกิดใครจะเติม Dark เนาะ โอ้ยค่อนข้าง ไม่มีด้วยนะ คืออะไรครับเนี่ยคืออะไรครับเนี่ยคือมันตัดไอเวอร์ชันนั้นออกแล้วเหรอ อ๋อคือไม่เอา Dark มาแล้วใช่ไหม โอ้แย่เลยครับอย่างนี้ อันนี้น่าสนใจ ไอหมวกซูเปอร์โลนี่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่มันไม่เอามันไม่ ให้แลกแล้วเหรอ3อะไรเงี้ย3แล้วแลกเป็น Dark ไม่ให้แล้วเหรอ คืออะไรเนี่ยอ๋อมาขายเป็นแบบนี้แทน แต่ปกติต่อให้ขายมัน ก็ยังต้องมีนี่ แล้วทำไมคราวนี้มันไม่มีอะครับ โหอันนี้น่าสนใจนะครับ พื้นที่แล้วก็ พื้นที่น้ำแข็งด้วยเหรอ อุ้ย200 กว่าบาทครับ น่าสนใจนะ อันนี้ก็ สุ่มแสง อีโว บลาบลาบลานะครับ โอ้โห179ต้องซื้ออย่างเดียวด้วย โอ้โห แลกไม่ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม แย่แล้วครับแบบนี้ โอ้ย แต่ว่าแสงคุ้มอยู่นะ แสง มีล็อกแล้วก็มีการวิก แล้วก็อันนี้สวนดอกไม้เหรอ น้ำแข็ง โอ้โห น้ำแข็ง 40% ชำระล้าง โอ้โห น่าสนใจนะเนี่ย อ๋อ นี่ไง 99 อ๋อ ใช่ป่าวะ Limited Edition Iris คนละอันกันใช่ไหม เดี๋ยวนะ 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 ใจเย็นๆนะครับคุณผู้ชม ก่อนสุ่มต้องอ่านให้ดีนะครับ คนละอันด้วยนะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่100 กว่าบาทนะครับ ในการอัพเป็น dark เนาะ ไม่สามารถเอาวัตถุดิบมาอัพได้ด้วยนะครับ โอ้โห โคตรเกลือเลยครับ เอายังไงดีวะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมา เดี๋ยวเราที่ผมเล็งไว้คืออุปกรณ์เขียนแบบของคาวนะครับ เป็นแปลนแล้วก็เนรเทศนะครับ หรือถ้ามันออกดีๆหน่อยผมอาจจะเอาไอตัว หมวกโล่ ซุปเปอร์นะครับ หมวก โล่ซุปเปอร์แล้วก็ทำลายเต๋าเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นก่อนจะสุ่มนะผมขอเคลียร์ จี้ให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะเกิดอาการ ไปเคลียร์จี้กันให้มันเสียเวลานะครับ โอ้แต่ว่ามันตัดไอ้เวอร์ชัน dark ออกแล้วเหรอ เฮ้ย ได้ไงอะครับ ไม่ให้แลก dark แล้วเหรอ เฮ้ย อะไรอะ อย่างนี้สายฟรีเขาก็ แย่เลยดิครับ โอ้โห ตายเลยครับผมอย่างนี้ คือมันเอาไอ้คาถาที่เป็นแลก3อันออกอะครับ โอ้โห ไม่ให้แล้วนะครับ โอ้โห แย่เลยครับแบบนี้ หรือไม่เราก็ต้องรอเอาไปแลกเทศกาลหน้าครับ เพราะว่าเทศกาลนี้มันเหมือนมันไม่ให้เราแลกนะครับ มันต้องให้เราซื้อนะครับ โอ้โห โคตรเหลี่ยมเลยครับ ไปครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มเอาไอ้จี้อันนี้กันดีกว่า จี้หมวก จี้หมวก ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาหมวกหรือว่าจะเอาไอ้อันนี้ดี เดี๋ยวนะมันมีให้สุ่มแบบไหน อ๋อ มีให้สุ่มแบบเดียว โอ้โห แล้ว179 โคตรหมาเลยครับอย่างนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสุ่มกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวลอง50ก่อนนะครับ50โอเค เงียบนะครับ50ไม่มีวัตถุดิบเลยเนาะ โอเคไป เดี๋ยวเราไป101กันดีกว่าครับ ไม่น่ารอด นั่นไง ทีเดียวมาอย่างน้อย เปอร์เซ็นต์มันก็เยอะกว่านะ แต่ว่าอันนี้แค่ อุ้ย2อันติดเลยครับ ขอแบบปิดน้อยๆได้ไหมครับ พี่ไหนๆก็ไม่ขาย dark ให้กันแล้วอ่ะ โอ้ต้องไปซื้อนะครับ โอ้สายฟรีเซ็งเลยครับแบบนี้ อย่างนี้เราเอาจี้ dark เล่นกันจากที่ไหนอ่ะพี่ พี่เอาไปขายหมดเลยอ่ะ เฮ้ย คือยังไงอ่ะ ไอแผนตัวใหม่แยกเป็น2ตัวมันไม่พอหรือว่ายังไงครับ โอ้โห อย่างนี้ตัดทางผมเลยนี่หว่า โอเค เด็ดขาดจริงๆ ได้มาทีละ2อัน ถ้าเปิดอย่างนี้ได้เรื่อยๆนะ สวยเลยครับ อย่างนี้หมวกเราก็ รออยู่อีกไม่ไกลครับผม หมวกโล่ อันนั้นมัน6ใช่ไหม แต่ว่าไอ้แปนมัน5โอเคได้มา1ครับ ไม่เคยเปิดจากลัคกี้ได้เลยว่ะ ใครเคยเปิดจากลัคกี้แล้วได้บ้างครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมไม่เคยได้เลยนะ ผมพูดตรงๆ คือพยายามไม่โยนทิ้งแล้วอ่ะ แต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆครับ ให้มานั่งเปิดลัคกี้แม่ง โคตรทรมานเลยเอาจริงๆ มันเหมือนมันเปิดไปแล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันจะได้อะไรด้วยนะครับ ตอนนี้แสนแรกของเราแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันว่า ผมจะรอดเป็นสักกี่แสนกี่หมื่นนะครับวันนี้ จริงๆถ้ามันสาหัสเกินผมก็จะเอาแค่นั้นแหละ เพราะว่ามันเป็น dark ไม่ได้ด้วยนะครับ พอมันเป็น dark ไม่ได้มันก็เป็นปัญหานะครับ แลกไม่ได้แล้วด้วย พอมันไม่ dark ได้เลยเปอร์เซ็นต์มันก็น้อยเนาะ การชาร์จลงชาร์จโล่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อยติด มาแล้วครับผม 1ชิ้นนะครับ หลังจากที่เราแพร่มไปซะนาน มาสักที 2ชิ้นไหม มา ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่านะ ผมมีความรู้สึกว่า ในทุกๆครั้งที่เราจะได้อะมันจะมีอะไรบางอย่าง แบบว่าได้วัตถุดิบ A บวกนะ มันจะแบบว่ามันจะดูกระตุกแปลกๆ คือถ้าเกิดคุณกดสุ่มจนแบบว่าจนชินอ่ะ คุณจะมีความรู้สึกแบบ คุณจะสัมผัสได้ว่า อ่ะ กระตุกแบบนี้แม่งมาแน่ วัตถุดิบ A บวกอะไรเงี้ย แต่ว่า ก็นั่นแหละครับผม มันก็ต้องแลกมากับจำนวนเพชรของเรานะครับที่ไปนั่งดูโฆษณาจนตาเปียกตาแฉะเนาะ ก็ โอ้โห150,000ไปไกลๆเลยครับ150,000เนี่ย ไอ้เหี้ยตัวดีเลยตัวเกลือเลย แต้มลัคกี้ไปไวมากครับตอนนี้ ไวพอๆกับเพชรผมเลยตอนนี้ จี้ใหม่ผมว่ายังไม่เท่าไหร่นะ ผมก็อยากจะเอาเหมือนกันแต่ว่าไม่ไหวว่ะ ไปเสียเพชรด้วยเสียตังค์ด้วยแล้วเสียแพงด้วยนะ100 กว่าบาทด้วย ไม่เอาครับผมเก็บไว้ซื้ออย่างอื่นดีกว่าครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะเอาก็ ผมว่าถ้าเกิดใครจะทำก็ผมแนะนำว่า รอมันเป็นเวอร์ชัน dark อื่นดีกว่าไหมครับหรือว่ามันจะเป็นเวอร์ชันนี้ไปตลอดผมก็ไม่รู้นะอันนี้ ผมไม่รู้ว่าเกมมันจะเปลี่ยนแบบ เลยหรือเปล่าว่าต่อจากนี้เนี่ย มันจะไม่ให้แลกเป็นแบบนั้นแล้วแต่ว่าผม ว่าอย่านะครับอย่าทำแบบนั้นเนาะ ที่อีเวนต์จี้มันยังมีคนสุ่มเพราะว่ามันอย่างน้อยมันยังได้ dark เลยนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ คือมันไม่สามารถแลก dark ใครจะไปสุ่มมาผม ถ้าต้องซื้ออย่างเดียวก็ตายสิครับ คืออย่างน้อยๆมันต้องให้มีแบบว่าผู้เล่นเขาเสียเพชรบ้างนะครับ พอเขาเสียเพชรเดี๋ยวเขาก็เติมพวกแพ็ค ไอ้เพชรนั่นเองนั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าจะมาบังคับกันอย่างเงี้ยคือแบบมันต้องบังคับเติมอ่ะ อย่างนี้มันก็ลำบากครับผม บังคับเติมแบบนี้เนาะ ตอนนี้เราหมดไปเท่าไหร่วะประมาณ เฮ้ย ตอนนี้ก็จะหมดเพชรก็คือต้องหมด อารมณ์กับไอ้พวกนี้ก่อน ใจเย็นครับพี่ ผมอัดคลิปอยู่ครับ โอ้โห มาผม 95,000 เพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะกับวัตถุดิบ ผมว่าน่าจะได้เกินครึ่งแล้วนะตอนนี้ แต่ผมขออีกอันหนึ่งโอ้โห เร็วจริงๆครับผม แม่งเอสล้วนเลย ดีดีดี ขอวัตถุดิบอีกสักชิ้นเดียวผมจะไปเช็คแล้วว่าผมได้เท่าไหร่ ไม่ได้ผมสามารถบอกได้เลยนะว่าอันไหนได้หรือไม่ได้จากความรู้สึกนะ ได้ มันจะแหลกๆหน่อยนะถ้าได้เนี่ยได้ละ อย่างเงี้ย ไปครับเรามาดูว่าเราได้กี่ชิ้นแล้วเนาะ โอ้ ไม่เลวครับผม เท่าไหร่วะ อีกหนึ่งชิ้นใช่ไหม12เราต้องได้12ใช่ไหม โอเค ผมยังตัดสินใจไม่ได้เลยนะว่าผมจะเอาหมวกหรือว่าจะเอาไอ้ นี่ดีแต่ผมยังไม่มีหมวกโล่เลยนะ หมวกโล่ก็น่าสนใจเพราะว่าไอ้หมวกโล่อันนี้มันเป็น หมวกโล่แล้วก็มีลูกเต๋าแตกด้วย มันค่อนข้างน่าสนใจ อันนี้ล็อกวัตถุดิบหนึ่งป่ะเนี่ยหรือว่ายังไง ดูท่าทางน่าจะใช่ด้วยนะเนี่ยนิ่งๆแบบนี้ เหมือนมันรู้แล้วว่าผมเหลือหนึ่งอะแล้วแบบว่า เฮ้ยเอาหน่อยหน้านะสัก10,000เพชรอะไรเงี้ย กูไม่ควรจะเสียเพชร10,000เพชรเพื่อวัตถุดิบอันเดียวนะเว้ย มันดูไม่ make sense นะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไม่เอา เอาแค่นิดหน่อยก็พอหอมปากหอมคอครับพี่อย่าเอาให้แบบว่า10,000ต่อหนึ่งอันไม่เอาดิครับ เฮ้ยมันจงใจเกินนะครับถ้าอย่างนั้นน่ะ ใจเย็นนะพี่โอ้โห จะเอาให้หมดให้ได้นะครับโอเค พอหรือยังวะ หรือว่านับผิดวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วทำไมมันต้องมีอันนี้มาแลกด้วยวะคืออะไรอะ เดี๋ยวนะถ้าผมแลกมันจะหมดหรือเปล่าวะเอ้ย แล้วอย่างนี้มันจะพอหรือเปล่าวะเนี่ยไอ หรือว่ามันยังไงวะมันบั๊กหรือว่ามันอะไรยังไงวะเกมมึงเอายังไงดีวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ ต้องแลกอันนี้ด้วยหรอหรือว่ายังไงวะ ไอ้ผมพูดตรงๆแล้วผมงงกับเกมแล้วนะเนี่ยมันอะไรวะมันอะไรวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย คือยังไงอะแลกแล้วหายปะ อุ้ยแลกเราหายด้วยคุณผู้ชมชิบหายแล้วอย่างนี้โอ้โห ถ้าอย่างนี้ผมจะมีพอแลกอันนี้หรือเปล่าวะ เฮ้ย ไม่นะไม่นะโอ้โหมึงอะไรวะ เอาอีเวนต์ดีๆมาไม่ได้หรอวะไอ้มัน ทำไมมันเอ้ย แล้วมันจะพอได้ไงวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะผมโอ้โห เดี๋ยวนะโอ้โหมันต้องใช้เท่าไหร่วะ1 2 3 4 5โอ้โห6ผมเหลืออีก2อันโอเคมันพอแลกได้อยู่ นึกว่าแม่ง ไม่ให้แลกหมด โอเค ตัวโล่ตามใจชอบ ผมว่าตัวละครตอนนี้ผมยังไม่เหมาะ ส่วนโล่ด่านตรวจก็ โล่ด่านตรวจขโมยการ์ด ไม่เป็นไรผมใช้อันอื่นได้ โอเคแต่สิ่งที่ผมต้องมีตอนนี้ ผมอยากได้ หมวกซูเปอร์โล่วิญญาณ มันมีซูเปอร์โล่มันมีคู่ขี้ มันมีทำลายเต๋าด้วยนะครับ น่าสนใจนะ แล้วก็บอททาสีกักขังแม่งมาอีกแล้วมาตลอด ไอ้จี้เซตนี้มันมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ ใช่ปะ ไอ้เพชรโล่สีน้ำเงินอะไรพวกนี้มันมาแล้วหรือเปล่า เกมก็ดันทุลังเอามาเนาะ อันนี้จำกัด1ครั้งเพราะว่าไม่ใช่เวอร์ชัน dark โอเคครับงั้นเราเอาวันนี้เลยแล้วกัน ไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับผมโอเคครับ เรียบร้อยครับกับตัวหมวกวิญญาณโล่ซุปเปอร์เนาะด้วยงบเท่าไหร่วะ ตอนแรกเรามี120,000ใช่ไหมครับเราเสียไปประมาณ10,000 เพชรนะครับกับ จี้ ไอตัวโล่ หมวกโล่นะครับหมวกโล่เต๋าแตกเนาะ ก็เป็นอีกอีเวนต์หนึ่งที่ผมแนะนำว่าถ้าเกิด สายฟรีก็ แนะนำว่าให้เก็บไอตัวข้างล่างเนี่ยอันเนี้ย บอทกับดักทาสีนะครับ เพราะว่าอันนี้มันใช้แค่5เองนะครับ ประหยัดงบได้เยอะนะครับเพราะว่า ไออีเวนต์ก่อนๆมันมาน่ะขึ้น6นะครับไอตัวบอทกับดักทาสีเนี่ย แล้วค่อยเอาไปแลกอีเวนต์อื่นนะครับอีเวนต์นี้มันไม่ให้เราแลกเป็นแบบ3อันนะครับ มันให้ซื้อเนาะเพราะฉะนั้นเราเก็บเอาไว้แลกอีเวนต์หน้าที่เป็นแบบ dark หวังว่าแม่งจะมีนะครับ ไม่ใช่ว่าแม่งเปลี่ยนเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ ไม่เอานะครับเกมอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการสุ่มจี้ วันนี้เนาะค่อนข้างผิดหวังกับการที่ทำ dark พอสมควรครับแม่งต้องซื้อ179ครับผม โอ้โห ตอนแรกมันให้แลกเนาะตอนแรกแลกวัตถุดิบ3อะไรเงี้ย หลังๆแม่งให้ซื้อแล้วนะครับ คือเหมือนว่าไอ้2ตัวนี้ทำผลประกอบการได้ไม่มากพออ่ะอุตส่าห์แยกมา2ตัวแล้วอะไรเงี้ยกะได้รายได้2ทางแต่ว่าก็ นั่นแหละครับผม ครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมมาถึงจุดๆนี้นะครับผม ก็ใครทำก็ขอให้โชคดีนะครับผมส่วน ตัวอีเวนต์อย่างอื่นที่น่าสนใจเนี่ยผมว่าแสงก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็มาเลือกได้ตามความเหมาะสมครับใคร ชอบแบบไหนมาเลือกกันได้เลยนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ยอะไรวะเนี่ย อุปกรณ์เขียนแบบ เชื่อดิ อันเนี้ยถ้าสุ่มไปอ่ะสิ่งที่คุณจะได้คืออุปกรณ์เขียนแบบลอยฟ้าที่แม่งเป็นแบบว่าชาติที่แล้วอ่ะ นะครับ ก็ลองดูครับผมก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ